สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบที่รักทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาเซาะเห็ดโดยน้องๆ นะครับผม สำหรับทีมงานบรรลัยทีมก็เพื่อครับบรรยากาศวันนี้ครับ พ่นยา แต่วีมาครับ ครับ มาน้องๆ ครับผม เซาะเห็ดครับผม มาเซาะเห็ดครับ มาเซาะเห็ดด้วยกันครับ มาเลยครับนั่น ฮ้อนครับ วันนี้อากาศกลางวันฮ้อนครับผม นี่ครับ เซาะมาปะดอกแรกแล้วครับผม โอ้ เหมาะขนาดครับ ดอกนี้เหมาะขนาดครับผม นี่ครับ โอ้ เซาะเลยครับ แบงค์ เก็บเลยแบงค์ แบงค์เก็บ เก็บเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวคนอื่นจะมาตัดหน้าเอาครับ นี่ครับ สุดยอดครับ โอ้ บานใหญ่เลยเนาะ เก็บ เก็บ ต้องเก็บ นี่
วิธีการเด็ดนะครับ มันต้องค่อยเด็ด นี่ โอ้โห
บึดแกงครับ บึดแกง โอ้โห จี จี จีทำเหมาะ เซาะหอครับ เซาะหอเนาะ ไปมาครับ ประเดิมได้ครับ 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 มันๆ ครับ มันๆ ครับ เซาะไปด้วยกันครับ วันนี้บรรยากาศกลางวันเนาะ เซาะเห็ด เซาะเห็ดลม ปะเห็ดหยังก็เอาครับผม ขอมันกิน ขอมันกินได้ครับ <laughs> ครับ ไปครับ เซาะครับ เปล่า ไหน ไหน เอาเลย เก็บเลยครับ เก็บเลย มาตรฐาน มาตรฐานครับ ป๊าดครับ ดอกไงครับ มาตรฐานครับ โอ้ย ต้อง โอ้ มาตรฐาน มาตรฐาน เก็บ เก็บ เฮ้ย เดี๋ยวเอาใบตองตึงเขาใส่เนาะ โอ้ มาตรฐาน โอ้ ปุ้นดอก
ปุ้นครับ ไหนปุ้นครับ อ้อมเลยครับ
โอ้ สองดอกแม่ง ต้อง สองดอก สามดอก สามดอก เดี๋ยวอ้อมไปครับ อ้อมไปครับผม มาครับ มาครับ โอ้ สุดยอดครับ มาเมื่อวันก็ม่วนครับ เมื่อคืนก็ได้บรรยากาศ โอ้ ห้าดอกครับ โอ้ ต้อง ต้อง นี่ นี่ นี่ดอกครับผม นี่หนึ่งดอกครับ หนึ่งดอก ถ่ายครับ ถ่ายไป สอง สองดอกครับ เนี่ย
ลบอยู่นี่ครับ
โอ้ มาตรฐาน ปัดโต้ โอ้โห ต้องโชว์ โชว์ เฮ้ย
แก่แล้ว
แก่แล้วก็ได้อยู่ครับ ได้อยู่ มาตรฐาน มาตรฐาน เก็บ เก็บ โอ้ นี่ครับ ไปที่มันแหลวนะครับเด้อ เดี๋ยวมันล้ำครับ โอ้ย โอ้ มาจ้อง ตั้งหลัง ตั้งหลัง ห้ามย่ำ ห้ามย่ำ ข้างไหน ข้างไหน
โอ้ จีมัน เฮ้ย จีมัน มาแล้ว
เฮ้ย จีมัน นี่ อันนี้แค่ มาบ่ถึง 10 นาทีนะครับ
อันนี้ปล่อยมันไงบ่ครับ
ไหน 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 เอา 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 เอา
ไปให้เหลือถึงเขาเลยครับ
มันจีมันเฮาเอา เนี่ย เหมาะ อย่างอี้เหมาะ อย่างอี้เหมาะครับ นี่ มาตรฐาน ถ่ายเลย นี่ครับ มาถึงบ่ถึง 10 นาทีครับ พอเถอะครับ สุดยอดครับ ไปครับ หากันต่อครับ ม่วนครับ อิดครับ มีนี่หมดครับ
นั่นแหละ ได้มาหั้นแล้ว
ได้มาครับ น้องบ่าวได้มาสองดอกครับ นี่ แป้ง โชว์ โชว์หน่อย โอ้ย มาตรฐานละ ครับ เซาะมา เซาะมา เจอ เจอเหรอ เจอเหรอ
มาแล้วครับ นี่
ไหน
มีสองสี
โอ้ นี่เห็ดอย่างนี้
นี่เห็ดแดงครับ
เห็ดแดง
โอ้ เห็ดแดง
โอ้ ครับ สุดยอดครับ นี่เห็ดแดงครับ จีเลยครับ เหมาะครับ โอ้ ทั้งพวก ปุ้นแหม
เอา ปุ้นแหม โอ้ นี่ โอ้ ปลาแหม ปลาโอ้ นี่แหม
โอ้ เอา เอา โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ต้อง เดี๋ยว เก็บเห็ดแดงกันต่อครับ โอ้ย มาตรฐาน มาตรฐานครับ
นี่เห็นไหม
โอ้ จีมันเหรอ เอา เอา ไปเหลีย นี่ เห็ดแดงครับ โอ้ย
ครับ
นักครับ นัก โอ้ย หมอออกได้ครับเนี่ย ฮะ โอ้ นี่ครับ นี่คำดอกครับ สุดยอดครับ มาตรฐาน โชว์ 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 เอ้ย ย่อยที่ไหนครับ เห็ดแดง
เด็ดขนาด
ย่อยที่ไหนครับ นะ ไอ้บ่าวมาตวยหาไม่รู้ครับผม เซาะครับ เซาะครับ เซาะไปครับ โอ้ ปุ้นแหม ปุ้นแหม โอ้ แม่งคิง เออ นั่นมันแล้วเนาะ โอ้ นี่แหมครับ นี่แหม โอ้ นี่มันดอกครับ นี่มันดอกครับ นี่ครับ มาตรฐานครับ มาตรฐานชายไทย นี่ครับ มาตรฐานชายไทยครับ โอ้ ปุ้นดอกครับ ปุ้นแหมครับ โอ้ นี่เอาม่วน นี่ม่วนนะ เห็ดแดงครับผม โอ้ นี่จีมันครับ นี่จีมันเนี่ย นี่จีมัน ม่วนครับ มาตรฐานชายไทยครับผม ต้องเซาะเห็ดเนาะครับเนาะ มีเห็ดกินเห็ดครับผม หน้าเห็ดก็กินเห็ด หน้าหน่อก็กินหน่อครับ การหากินนะครับเนาะ การหาอยู่หากินครับ แบบวิถีชาวบ้านครับ ง่ายๆ ครับผม ต้องไปเยียะอย่างที่มันยุ่งยากครับผม กินมีอย่างก็กินกันไปครับ นี่ครับ น้องบ่าวก็เซาะเคลียร์ผ่อครับ เคลียร์ผ่อ ว่ามันมีก่อนะครับเนาะ เซาะไปเซาะมาก็ปะเห็ดแดงแหมแล้วครับ ช่วงนี้มันหมานครับผม มาภาคกลางวันนะครับเนาะ โอ้โห นี่ครับ นะครับเนาะ โอ้โห นี่ครับ เห็ดแดงครับ
นี่ครับ เคลียร์เลยครับ
เคลียร์เลยครับ เคลียร์ผ่อครับ นี่ครับ
นี่ครับ
โอ้ย
พอเห็น
เอาจี ต้องเคลียร์
นี่ครับ นี่ครับ มา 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 ตัวมานี่ ผม
ไหน ไหน โอ้ย
แดงปลิดปลิงครับ
ปัดตะ แป้งต้องปุ่นน่ะ ป๊อก โอ้ ปัด โคน่ะ ที่หิไม้หิมือน่ะ แม่นบ่ล่ะนั่นน่ะ
นี่ เอาโคออกกำไม้ กำไม้พอนี่ โอ้ คือมันเห็นกันชัดๆ
ไอ้ สุดยอดครับ สุดยอดครับ หมานๆ ครับ เห็ดแดงครับนี่ครับ ต้องลุ่มมือก็มี ลุ่มมือแหละ
ละอ่อนในเวียงครับ กำลังมาผ่อเก็บเห็ดครับ โอ้ย ดอก
นี่ละอ่อนในเวียงวะครับ ว่าละอ่อนในเวียงกำลังเก็บเห็ดวะ ว่า นี่ครับ นี่เคลียร์พอ โอ้ ครับ นี่ครับ นี่ครับ
เก็บเห็ดของผมครั้งแรกนะครับ
นี่ครับ เก็บ
ดอกเหลืองหมดเลย
เก็บโคนมาครับ เก็บโคนมัน นี่ครับ นี่ สองดอกแล้วครับ สองดอกแล้ว มาตรฐานชายไทยครับ นี่ครับ โอ้ ดอกที่สาม ดอกที่สามครับ อื้อหือ เหมาะ เหมาะ นี่ครับ เคลียร์ผ่อครับ เคลียร์ผ่อ นะครับเนาะ โอ้ย เก็บ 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 ไปให้มันข้างไว้ เฮ้ย เก็บ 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 นี่ครับ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย นักแต๊ๆ ครับ นักแต๊ๆ ครับนี่
นี่ครับ
นี่ครับ
เก็บมันครับ
นักแต๊ๆ ครับ เก็บด้วยกันครับ ม่วนครับ มาเก็บด้วยกันนะครับเด้อ โอ้ ม่วนแต๊ <laughs> ม่วนแต๊ โอ้ นี่ ก็เห็ดแดงนะครับนี่ แล้วเอาหยังมาใส่ดิบัดเดี๋ยวนี้
เป็นแบ่ง เก็บใบมาให้แบ่ง
นี่ครับ มาเลยครับเด้อ มาเก็บเห็ดด้วยกันครับ ม่วนครับ ม่วน โห นี่เห็ดแดงครับ นี่เห็ดลมครับ เดินหาเห็ด มันก็เหนื่อย มาในวันนี้ ฮ้อนครับ ฮ้อน ความร้อนนี่สุดยอดครับ เปล่า
มา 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 เห็ดแดงนี่ครับ
โอ้ย เห็ดแดงบ่ แม่นหมด
แม่นหมดครับ นี่ครับ เคลียร์ ค่อยๆ เคลียร์นะครับ
เคลียร์ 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 โอ้ย
เดี๋ยวๆ นี่ นี่เห็ดแดงครับ เคลียร์กันนะครับ ดูเก็บ
คุณครับ
นี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับ
เห็ดนี่มาออกเป็นตักมาเลย นี่ นี่ครับ เห็ดแดงครับ เขามาอยู่ด้วยกันนะ แป้ง มาต้องขุยหน้าปะ
นี่ครับ จีมันร่อนๆ ครับ นี่ นี่
โอ้ จีมันนี่
ต้องควักออกเองครับ
โอ้ หน้ามันแหมต้อง แม่นหมดนี่
ควักออกมาครับ
โอ้ นี่ครับ โต
ควักออกครับ มันจะได้ฮู้ว่ามีที่ไหนพ่อง ยังไดพ่องครับ
ควักเนาะ ควักผ่อครับ
ครับ
โอ้ นี่ก็แม่น เอาละ โอ้ อันนั้นมันใจ๋ก็หันข้าง
ตัวสีนี่แม่นครับ
โอ้ แม่นหมดเหรอ โอ้ บนนี่ก็แม่นนะ แม่น นี่ก็แม่นนะครับ โอ้ ปุ้นก็แม่นครับ ปุ้นอะ ปุ้นครับ โอ้ นักไปแล้ว นักขนาดเนาะ เก็บ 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 เฮ้ย หั่นแหละ ยังไง ต้องคว้าหั่นแหละ หั่นแหละ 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 เออ เก็บ เก็บ เดี๋ยว เอาใบนี้ออก
ครับ นี่
เอาใบนี้ออกมา ใบนี้ออกมา คือนั่นนะ สุดยอดครับ ครับ มาครับ เก็บเห็ดด้วยกันครับ อีดเหรอ ถามว่าอีดเหรอครับ
ขึ้นดอยหล่องดอยนะ
อีดนะครับเนาะ เก็บเห็ดกะม่วนครับ มาเลยครับเด้อ มาเลยครับเด้อ ผมมีตี้ใส่แล้วครับ ตี้ใส่มีครับ เต็มครับ
นี่ครับ
นี่อย่างมา จีมัน
จีมันครับ
จีมันครับ
แล้วก็นั่งไปเลยนะครับ พอนะครับ มันออกไปเลยนะ นี่นะ นี่ นี่จี
มาออกหิมก้นนี่ครับผม นี่ เดี๋ยวนี้จีมัน นี่ ก็จีมันครับ นี่ นี่ เอาครับ เอา ไปเหลือครับ ไปเหลือ แกงเห็ดแดงครับ
นี่มันดีมันงาม มันไปขวาง
<laughs> เอาไป
ไปเตี้ยครับ
เอาไป เอาไปครับ
เอากล่องนี่ครับ
เอานี่ หมดครับ
มาพี่เห็น
ไหน โอ้ ล่ำโจโลเนาะ
มาครับ มานี่ นี่ มาครับ
โอ้ เห็ดโคนบ่ เดี๋ยว นี่ ว้าย มันเห็ดโคนครับ
นี่เห็ดโคนครับ
มีดอกเดียวเห็ดกาเลย เซาะมูลมาครับ เซาะมูลมา โอ้ เห็ดโคนครับ
ดึงออกมาจากดินเลยครับนี่
เห็ดโคนครับ เห็ดโคน นี่เห็ดแดง เห็ดแดงนะครับ ที่หญ้ายังติดอยู่นะครับ โอ้ หลุดเห็นละ โอ้ นี่ครับ หลุดง่ายครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
แดงเห็ด
เห็ดแดงครับ มันๆ ด้วยกันครับ นี่ โอ้ โชว์ โชว์หน่อย โอ้ย นี่ครับ สุดยอดครับ เห็ดแดงครับ
จัดไปครับ
โอ้ย เขาเอาไปมันแป้ก้าวนี่
ครับ ฮะ เดี๋ยวผมจะไปเอารถปิกอัพมาตางเอาครับ วันนี้นะ
นี่เอาไปมันแป้เนาะ
รถปิกอัพมาตางเอากำ อิดขนาดนี้นะ
นั่งอู้นี่กำครับผม ฮะ อิดทำไปครับ
ฮ้อนก็ฮ้อน อิดก็อิด
เอา นี่ครับ มาตรฐานครับ มาตรฐาน มาตรฐานครับผม
นี่สามดอกครับ
ปูนเลยครับ จะเอาออกไปได้หมู่ครับ นี่ครับ ปูนครับ พอด้วยครับผม เป็นป่าหมดครับ ป่าเห็ดครับ ป่าเห็ด แม่นหมดนะครับผม มันคาบอยู่ปื้นใบนี่ครับ ปื้นใบไผ่เนี่ยเนาะ นะครับ มันหลบ มันหลบมาคาบเนาะ บรรยากาศครับ ในป่า ป่าเหนือเมืองน่าน ดอกไม้บานนะครับผม มันมีดอกไม้ครับ
ดอกเห็ดบาน
อันนี้หมดสภาพแล้วครับ เป็นไงครับ อยากถามความรู้สึก
ขาลากครับ ขาลากครับ
ขาลากนะครับ
ขาลากครับ
อันพูดก็เปิดละเซาะอย่างเดียวบนแล้วครับ ไปก่อนแล้วครับ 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 ต่อขึ้นก่อน
มันเหมือนเตียวครับ เตียวตี้อี้เตี้ยครับ มันบ่เหมือนพื้นที่ราบครับ
ยังไม่พอ ยังเหนื่อยใจครับ เป็นไปยัง
เป็นปี
เป็นปีแล้วครับผม อันนี้หลานบ่าวครับ หลานบ่าว บอกได้คำเดียวว่ายังหนุ่มอยู่ครับ ยังหนุ่มอยู่เนาะ
ยังโสด ยังโสด
อายุน้อยครับ ยังโสด โปรโมทตัวเก่าแหมกำ โสดอยู่ครับ แต่หมู่ครับ นี่ลองถามคนเดียวครับ ไปครับ หาเห็ดต่อครับ โอ้ เก็บเลยครับ เก็บเลย
มีติดไปไหมครับ มีเด้งขึ้นมา
นักล้ำเนาะ นักล้ำครับ เก็บป้อมตันแล้วครับ เดี๋ยวนะครับ เอา เปิ้น หลุมแม่นโต โอ้โห ดู อีล้ำเหลือ
ออกมาติดใบไม้มันนี่ แต่มันใส่กับใส่เด้อ
จะไปใส่บ้านเนาะ
นี่ ออกเป็นอี้แล้วครับนี่
เออ
นี่
เนี่ย ดู
นี่ โอ้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่มันหลุดง่ายอะไร
เนาะหมด
เนาะ
หากมันนี่แหละ อ่อนโยนขนาดครับ นี่ บอบบางมากครับ โอ้
เอ้ย
โอ้ ยุง
ยุงได้ อดเอาครับ ยุงตัวน้อยครับ ตัวใหญ่เลย
ไม่รู้เนาะ
นี่ครับ วันนี้เฮาเก็บเห็ดแดงนะครับเนาะ แล้วก็เห็ด อันนี้เห็ดลมครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เก็บเพื่อเฮาเอาไปกินนะครับเนาะ เฮาบ่ได้ไปขายครับ นี่ครับ นี่ครับ ป้ายครับผม อันนี้ 2-3 จีนี่ ปิดคลิปเพื่อวีได้เลยครับผม นี่ นี่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม คลิปเก็บเห็ดบ้านๆ นะครับเนาะ กับทีมงานบาลัยทีมครับ แล้วก็อาหลานบ่าวนะครับ วันนี้มาด้วยกันสามคนครับ นี่ครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ โอ้ย หมด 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 นี่ครับ เห็ด นี่เห็ดลมนะครับผม อันนี้ก็เห็ดแดงครับ เห็ดแดง นี่ครับเนาะ อย่าลืมครับผม กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนทุกๆ คลิปนะครับของวี ว่าวีจะทำคอนเทนต์แบบไหนให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะครับ อย่าลืม อย่าห้ามพลาดครับผม ห้ามพลาดนะครับเนาะ เพราะว่าคลิปของวีมีแบบหลากหลายสไตล์นะครับ กับทีมงานบาลัยทีม สำหรับคลิปนี้นะครับผม วีต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ปะกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในการหาเห็ดหรือว่าหาหน่อนะครับ ก็ยังบ่แน่นะครับผม รอชม รอชมครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ